มณฑลทหารบกที่ 22 จัดพิธีส่งร่างจ่าสิบตรีจิรวัฒน์และก็สิบเอกชวกร สองวีรบุรุษแนวหน้านะครับ สละชีพปกป้องแผ่นดินไทย จากเหตุความบ่สงบจากชายแดนไทยกัมพูชากลับภูมิลำเนาครับ ที่พุทธสถานมณฑลทหารบกที่ 22 จังหวัดอุบลราชธานี ได้มีการจัดพิธีส่งร่างจ่าสิบเอกจิรวัฒน์ มุ่งกลาง สังกัดกองพันทหารช่างที่ 1 และสิบเอกชวกร เดชขุนทด สังกัดกองพันทหารม้าที่ 11 กรมทหารม้าที่ 4 รักษาพระองค์ สองวีรชนทหารกล้า ผู้เสียสละพลีชีพ จากเหตุการณ์ปะทะกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยมีพลตรีธนกิจ พันรอดครับ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 เป็นประธานในพิธีสดุดีวีรกรรม ทอดผ้าป่าบังสุกุลนะครับ ทอดผ้าบังสุกุล พร้อมด้วยนายทหารชั้นสัญญาบัตร นายทหารชั้นประทวนร่วมในพิธีครับ
ซึ่งเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2568 เวลาประมาณ 12 นาฬิกา 23 นาที จ่าสิบตรีจิรวัฒน์ มุ่งกลาง ได้ปฏิบัติหน้าที่ประจำแนวรบบริเวณพื้นที่เนิน 677 ช่องอานม้า บ้านน้ำยืน ตำบลโซง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ได้ถูกฝ่ายตรงข้ามใช้อาวุธปืนไร้แรงสะท้อน ถอยหลังยิงถล่ม เป็นเหตุให้จ่าสิบตรีจิรวัฒน์เสียชีวิตค่ะ ปฏิบัติภารกิจในการปกป้องอธิปไตยนั่นเองค่ะ และก็เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที สิบเอกชวกร เดชขุนทด ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ประจำแนวรบบริเวณฐานบ้านต้นพะยูง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ได้ถูกฝ่ายตรงข้ามใช้โดรนทิ้งระเบิด เป็นเหตุให้สิบเอกชวกรเสียชีวิตขณะปฏิบัติภารกิจปกป้องอธิปไตยของประเทศ จนวินาทีสุดท้ายนะคะ ซึ่งทางมณฑลทหารบกที่ 22 ได้ร่วมจัดพิธีดังกล่าวขึ้นอย่างสมเกียรติ ก่อนนำส่งร่างจ่าสิบตรีจิรวัฒน์กลับไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลที่ภูมิลำเนา ตำบลวังน้ำเย็น อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี และกะสิบเอกชวกรกลับภูมิลำเนา ตำบลพระพุทธบาท อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี โดยเครื่องบินกองทัพบก C-295 สนับสนุนกิจการนะคะ ในการนำส่งร่างกลับภูมิลำเนาค่ะ
ซึ่งกองทัพบกนะครับก็ขอสดุดีแด่กำลังพลผู้เสียชีวิต จากการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ และจะดูแลสิทธิและกะสวัสดิการแก่ครอบครัวและกะทายาทของทหารกล้าเหล่านี้ให้ดีที่สุด เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติแห่งความเสียสละของท่านเหล่านี้ ทั้งนี้เองครับ กองทัพบกกะสิจะมีการพิจารณาปูนบำเหน็จให้เป็นกรณีพิเศษ ตลอดจนสวัสดิการต่างๆ ให้ครบถ้วน อีกทั้งยังมีการบรรจุทายาทของกำลังพลที่เสียชีวิตเข้ารับราชการทดแทน ซึ่งกะสิมีการตรวจสอบรายละเอียดต่อไปครับ